ยังเข้าได้ตลอดระหว่างเกม English One นะ ตั้งชื่อเกมนี้ ข้อใดหมายถึงศิลปะ ไม่ยากนะ ไม่ยาก Artist Army Art หรือว่า Article นะฮะ ข้อแรกชิวๆข้อนี้ art นะ art art หมายถึงศิลปะนะ539 คน โอ้แต่ 108 คนก็ผิดเยอะเหมือนกัน artist จะแปลว่า ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนักศิลปิน นั่นแหละฮะคนละคำนะ ใช่ศิลปินนักวาดรูปอะไรเงี้ยจะเป็นสีแดงแต่ข้อนี้ศิลปะเฉยๆคือ art นะฮะต้อง แยกให้ออกนะโอเคนะทุกคนน่าจะพอรู้แนวนะว่า ดูดีๆก่อนตอบนะฮะโอเคข้อที่2ข้อใดหมายถึงเป็นประจำนะอันนี้ขยายความก็คือทำเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะ already always sometimes หรือว่า often often หรือ often นะฮะ แดงน้ำเงินเหลืองเขียวนะฮะ พิน267580นะ267580หมวดนี้มี15ข้อยังทันนะโอเคข้อนี้ไม่ยาก always นะฮะหมายถึงว่าเป็นประจำ already คนละแบบนะไม่ใช่ความถี่ already ก็ เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ sometimes ก็คือบางครั้ง often often ก็คือบ่อย ไปกันต่อข้อที่3ข้อใดหมายถึงม้า ม้าที่เอาไว้ขี่นะทุกคน horse house horrible หรือว่า leopard นะฮะ นี่ช่วยใบ้โดยการออกเสียงให้นะฮะ แดงน้ำเงินเหลืองหรือว่าเขียว เล็บขบ <laughs> เล็บขบคือช้อยไหนก่อน ข้อนี้คือ horse นะฮะ horse H O U R เอ้ย H O R S E นะฮะ horse หมายถึงม้า ส่วน house H O U S E หมายถึงบ้านนะฮะ horrible ก็คือน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วน leopard ไม่ใช่ leopard นะ leopard หมายถึง เสือดาวนะ ข้อนี้คือ horse ไม่ยากนะ ข้อนี้สีแดงถูกต้อง พิน267580นะ โอเคนะ ไปต่อภูมิขึ้นมาอันดับที่1ภูมิก็เห็นขึ้นบอร์ดบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ปิดไลฟ์กี่โมง ปิดไลฟ์อีก 2 เกมนะฮะประวัติศาสตร์ไทยหลังจากนี้แล้วก็ ทายพันธุ์สุนัขเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้ ข้อนี้ข้อใดหมายถึงหนังสือนะ หนังสือที่เป็นแบบเรียนนะทุกคน หนังสือเอามาเรียนนะ notebook book pencil หรือว่า booked นะฮะ ข้อนี้หนังสือโอเค ไม่โดนหลอกนะทุกคน 672 คน book แปลว่าหนังสือคือสีน้ำเงิน ปกติไลฟ์ประมาณ 2 ชั่วโมงนะ 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะฮะ โอเค ข้อนี้ book B O O K หมายถึงหนังสือ ส่วน notebook สีแดงจะเป็นสมุดโน้ต สมุดจดนะฮะ pencil ก็ปากกานะ ส่วน booked ed จะเป็น verb ที่แปลว่าจองนะฮะ ชายที่หนึ่งต้องกดเร็วมาก ภูมินะฮะ ภูมิทักไปถามภูมิได้ว่าเขาใช้เน็ตอะไรนะ เลข 267580 นะฮะ 267580 ข้อใดหมายถึงโฆษณานะ adverb television marketing หรือว่า advertise นะฮะ อาจจะเริ่มยากขึ้นแล้วหรือเปล่านะฮะทุกคน โอเค ข้อนี้ advertise นะฮะ แปลว่าโฆษณา หรือว่าการโฆษณา advertise A D V E R T I S E ส่วนสีน้ำเงิน television แปลว่าทีวีนะ โทรทัศน์นะ คนละแบบ marketing marketing นี่จะแปลว่าการตลาดนะฮะ คนละอัน ส่วน adverb เขียนเกือบคล้ายกันนะ แต่ adverb จะแปลว่า คำวิเศษ คำกริยาช่วย ต้องพูดยังไงคำวิเศษนั่นแหละมั้ง adverb นะ ชายฟ้าคือโทรทัศน์นะฮะ ไปต่อข้อที่ 6 ข้อใดหมายถึงมหาสมุทร beach ocean sea หรือว่า bay นะฮะ เพิ่งมาทันไหม ทันนะฮะ ยังไม่ถึงครึ่งนะหมวดนี้ 267580 นะฮะ Beach Ocean Sea หรือว่า Bay นะฮะ ข้อนี้ Ocean นั่นเอง O C E A N 565 คนถูกต้อง มหาสมุทร Ocean นะ Sea สีน้ำเงินแปลว่าทะเลนะฮะ ทะเลเป็นส่วนหนึ่งของ Ocean Beach เป็นส่วนหนึ่งของ Sea นะฮะ ส่วน Bay ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Ocean อีกเหมือนกัน ทุก choice อยู่ใน Ocean นะฮะ มีความเกี่ยวข้องกับ Ocean Bay นี่จะแปลว่าอ่าวนะ อ่าวไทยอะไรอย่างเงี้ย อ่าวมายาอะไรอย่างเงี้ย แต่อ่าวไทยน่าใช้คำว่า Gulf นะไม่เป็นไร ข้อนี้ประเทศนะ city town land หรือว่า country นะฮะ ข้อนี้ประเทศนะ ข้อไหนหมายถึงประเทศ ดูดีๆนะฮะ คนรีบเกินก็จะโดนหลอกนะฮะข้อนี้ ประเทศนะที่ตรงที่สุดนะแปลปุ๊บแปลแบบตรงตัวเลยคือ country นะถูกต้องนะฮะ499 คนส่วน land จริงๆมีความแปลในเชิงประเทศได้แต่แปลจริงๆคือแปลว่าแผ่นดินพื้นดินอะไรเงี้ยมากกว่านะฮะส่วน city ก็แปลว่าเมืองนะ town ก็แปลว่าเมืองเล็กๆ Harry Potter ไปเรียบร้อยแล้วนะข้อนี้ประเทศคือ country นะ C O U N T R Y ไปกันต่อข้อที่ 7 ตะวันป .1/5 อยู่ที่ 1 นะ โอเคขอยากๆเน้นๆเดี๋ยวมาให้นะฮะ มหาวิทยาลัยนะ college university หรือว่า school หรือว่า unity นะ ไม่เล่นละเล่นหน่อยนะเล่นหน่อยกราบละนะโอเคอนิเมะอาจจะวันพรุ่งนี้หรือว่าวันอาทิตย์นะฮะ ข้อนี้โอเคมหาวิทยาลัยก็คือ university นะฮะ U I N V E R S I T Y university แปลว่ามหาวิทยาลัย ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะฮะจะไลฟ์แค่ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะฮะ จริง sense college ก็อาจจะใช้ได้แต่ college ถ้าแปลภาษาไทยเราอ่ะมันจะเป็นวิทยาลัยอะไรเงี้ยมากกว่า ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยขนาดเล็ก แต่ข้อนี้มหาวิทยาลัยโดยทั่วไปเลยที่เราใช้กันนะก็คือ ใช่ university นะฮะ college ถ้าจะให้มันแตกต่างก็คือต้องแปลว่าวิทยาลัยนั่นแหละนะก็คือไม่ใช่มหาวิทยาลัย หรือว่าใครอยากลองไป search ดูนะว่ามันต่างกันยังไงนะจริงๆลอง search ได้ ใช่พวกวิทยาลัยเทคนิคอะไรเงี้ยจะใช้คำว่า college มากกว่าจะไม่ได้ใช้คำว่า university มหาวิทยาลัยขอนแก่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นขอนแก่น University นะ ตึกอาคารนะ tower home building หรือ hospital นะฮะ โอเคข้อนี้ อาจจะมีหลายๆคนอาจจะ sense tower อาจจะ เป็นไปได้หรือเปล่าแต่ข้อนี้เน้นไปที่อาคารนะตึกอาคาร บ้านเรือนแบบนี้นะคือคำว่า building นะนี่ building ก็มีความหมายก็คือพวกสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ยเนาะแต่ข้อนี้ตึกอาคารก็แปลว่าหมายความว่า building นั่นแหละนะฮะ ส่วน tower เนี่ยจะแปลในเชิง หอคอยอะไรเงี้ยมากกว่านะฮะ ผมคิดว่านะอันนี้อาจจะไม่ได้ผิด อาจจะไม่ได้ถูก 100% นะทุกคน อันนี้ แต่ในข้อนี้นะต้องเฉลยคือ building นั่นแหละนะเพราะบางข้ออ่ะมันก็ใช้ได้ในหลายบริบท แต่เราก็ยึดตามคำแปลที่เห็นปุ๊บแปลปุ๊บไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ ใช่ building ถูกแล้วนะ ยากหน่อยค่ะง่ายไปโอเคได้นะฮะ ข้อนี้นะธงชาติ land flag anthem หรือว่า trail นะฮะ trail ไลฟ์ตั้งแต่2วันนี้น่าจะมาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะฮะวันนี้ก็ น่าจะ2ชั่วโมงกว่าแล้วนะ ข้อนี้ flag นะ L เอ้ย F L G หมายถึง flag หมายถึงธงชาตินะฮะส่วน land ไปแล้วนะก็อธิบายไปแล้ว ข้อก่อนๆคือแผ่นดิน ดินแดนอะไรเงี้ย anthem anthem มีใครรู้ไหมครับว่าแปลว่าอะไร trail trail นี่คนละอย่างนะ trail จะเป็นแบบทางเดิน trail อะไรเงี้ยเวลาไปเดินป่าเดินเขาไปเดิน trail ไปเนาะ ใช่อันนี้อาจจะตกไปหน่อยแล้วกันธงชาติจะต้องเป็น national flag อะไรเงี้ยเนาะแต่ flag อันนี้จริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันใน sense หรือว่าอาจจะแปลแค่ธงโดยทั่วไปอื่นๆอะไรเงี้ยก็ใช้คำนี้ได้นะฮะ โอเคนะไปต่อข้อที่11 anthem เพลงชาติถูกต้องนะข้อนี้สะพานนะหมายถึงข้อใด bridge bright factory หรือว่า building นะ สะพานนะทุกคนสะพานข้ามแม่น้ำนั่นน้ำนี่อย่างนี้แหละนะฮะ ข้อที่11แล้วจาก15ข้อนะฮะ โอเคข้อนี้สีแดงนะ bridge bridge B R I D G E นะแปลว่าสะพานนั่นเองส่วน bright อาจจะมือไวไปหรือเปล่านะทุกคน61คนนี้นะ factory แปลว่า โรงงานโรงผลิตอะไรเงี้ย building ก็ตึกอาคาร ใช่วันนี้นานนะฮะวันนี้ไลฟ์นาน จริงวันนี้ไม่ กลัวลงไลฟ์เร็วแล้วง่วงอะนะเพราะวันนี้รอดู พิธีเปิดโอลิมปิกนะฮะเที่ยงคืนครึ่ง ไม่เลิกจริงๆตั้งใจว่าจะเล่นไปถึงเที่ยงคืนครึ่งเลยจริงๆใจเล่นได้แต่คอไม่ไหวนะฮะ ตะวันป 1/5 นะ ก็เลยเหลืออีก2หมวดแล้วกันนะวันนี้ ข้อใดหมายถึงหญ้านะ หญ้าที่เขียนด้วยหอหีบยอผู้หญิงไม้โทสระอานะ glass glasses glossy หรือว่า grass นะฮะ หญ้าทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคอันนี้ช้อย เป็นไปในทางเดียวกันมากแต่ข้อเดียวที่ถูกคือสีเขียวนะ grass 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 อ่านได้หมดนะ G R S S นะแปลว่าหญ้านั่นเอง ส่วน glass G L A S S แปลว่าแก้วกระจกอะไรเงี้ยนะส่วน glasses สีน้ำเงินแปลว่าแว่นตาก็ได้นะส่วน glossy ก็แปลว่าแบบ เขามีอะไรกัน มีลิปไงลิปแบบ glossy มันจะมันวาวอะไรเงี้ยนะถ้าแปล อันนี้หญ้าคือ grass G R S G R A S S ไปกันต่อข้อที่13 เริ่มไต่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมใช่แวววาวอะไรอย่างเงี้ยโอเค บริจาค donate witness regrets donut นะครับ donut regret witness หรือว่า donate นะบริจาคนะข้อนี้เป็นกริยาเป็น verb Donate นะ โดนัท35 คนโดนัทนี่อร่อยนะ ข้อนี้ donate D O N A T E นะแปลว่าบริจาค ส่วนสีน้ำเงินผิดนะ witness แปลว่าพยานนะแล้วก็ regrets แปลว่าเศร้าโศกเสียใจนะฮะโอเคนะไปกันต่ออย่างรวดเร็วข้อสุดรองสุดท้ายข้อ 14 ข้อใดหมายถึงนักกีฬานะฮะ athlete athlete อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านให้ถูกต้อง athlete athlete sport plays หรือว่า marathon นะฮะ แดงน้ำเงินเหลืองเขียว red blue yellow or green นะฮะโอเค ข้อนี้เฉลยคือสีแดง athlete นะฮะ athlete 330 คนถูกต้อง A T H L E T E แปลว่านักกีฬาใช่ แต่ก็มีคำอื่นเหมือนกัน sport person player อะไรเงี้ยก็เล่นใช้ได้นักกีฬา ส่วน play สีเหลืองนี่จะแปลว่าเล่นเฉยๆนะ ส่วน sports แปลว่ากีฬา แล้วก็ marathon จะเป็นแปลว่าก็แปลว่าวิ่งมาราธอนนั่นแหละนะฮะ ไปกันต่อข้อสุดท้าย แต่ก่อนจะไปนะ top 5 ตอนนี้ภูมี่ไก่ไก่อามันดาชาลิสา อาโดกาวะโคนัน แล้วก็ dxtiax.p ต่อไปหมวดประวัติศาสตร์ไทยนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหมวดทายพันธุ์สุนัขจากรูปภาพ ข้อใดหมายถึงสวยนะ ข้อสุดท้าย glorious talent gorgeous หรือว่า beat นะฮะ สวย สวยงามสง่างามอะไรเงี้ยก็ใช้ได้หมดใช้ได้หมดนะฮะง่ายเกิน โอเคนะฮะ ง่ายยากง่ายสลับกันนะทุกคนแต่ข้อนี้เฉลยคือ gorgeous นะฮะ ได้ใช่ไหมได้ได้ภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวอ่านมาบ่อยๆให้แล้วกันนะข้อนี้สีเหลืองถูกต้อง <laughs> gorilla เป็นแสลงเหรอ gorilla แปลว่าสวยได้ด้วยเหรอ โอเคข้อนี้แต่ไม่น่าใช่เนาะข้อนี้ gorgeous G O R G E U G G O R G E O U S gorgeous แปลว่าสวยได้นะใครที่ใช้แต่ beautiful นะใช้คำนี้แทนได้ glorious จะแปลว่าแบบรุ่งโรจน์รุ่งเรือง อะไรอย่างเงี้ยนะใช้ในเชิงแบบ นั่นแหละรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะ talent ก็แปลว่าแบบพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย beat แปลว่าตีนะฮะตี โอเคเรียบร้อยใครได้ ranking เท่าไหร่ ตอบมาได้เลยนะฮะ ใช่สวยงดงาม สว่างสวยงดงามอะไรเงี้ย ง่ายเกินขอยากได้เดี๋ยววันอื่นๆนะเดี๋ยวยากกว่านี้ได้แน่นอนวันนี้เอามาลองดูก่อนฮะ ข้อที่หนึ่งเอ้ย อันดับที่หนึ่งเป็นคุณภูมินะโอเดกาวะโคนา